สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมบักมะละกอเตี้ยนะคะ ต้นประมาณน่ะ เพียงเข่านี่ล่ะ แต่ว่าลูกดกดก เนื้อมันกรอบกรอบ คือบักไอ้มะละกอดำเนินนี่ล่ะ อยู่สวนหน้าบ้านคุณยายนะคะ สวนหน้าบ้านคุณยายสิมีแต่พันธุ์นี่ ลาวได้พันธุ์มาแต่ไสบุ ลองลาวปลูกเป็นหน่วยดู ลาวให้มาตำอยู่สามลูก เบิ่งคุณยายลาวไปนอนถ่ายอยู่ มันเตี้ยหลาย ลาวได้นอนถ่ายเอา เบิ่งดูพี่น้อง สะออนเนาะ สะออนมะละกอ สะออนบักฮุ่งเตี้ย เบิ่งดู เตี้ยกว่าคนอีก ว่าคนเตี้ยแล้วมันเตี้ยกว่าคนอีก <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู มาชมนำกัน อยู่สวนหน้าบ้านนะคะ อยู่สวนหน้าบ้านคุณยาย มาเอาบักฮุ่งลาวไปตำ แล้วมาเบิ่งต้นแล้วก็เลยอยากหัว ก็เลยเก็บอันมาฝากเพื่อนๆ เบิ่งดู พันธุ์นี้เอาไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อ กรอบดีดี ตำแซ่บแซ่บ ของลาวมีบักม่วงพร้อม บักม่วงลาวเป็นหน่วย บักม่วงปลูกใหม่ นี่เด้ต้นมันเห็นบ่ นี่ต้นเตี้ยล็อกปอกอยู่นี่ ต้นนี้เขาได้เป็นลูก เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู นี่ลาวก็สิปลูกอยู่หน้าบ้านลาว นี่ เตี้ยอีหลีเด้ เตี้ยคักว่ามันมีแต่คนเตี้ย บักฮุ่งก็มีพันธุ์เตี้ย <laughs> นึกว่ามันมีแต่คน พันธุ์เตี้ยก็ได้ บักฮุ่งก็มีมันนี่แหม เบิ่งดู เบิ่งดู นั่นแหละ สะออน เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู ต้องเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง เบิ่งหน่วยมันดูพุ้น ดกกากซากอยู่ เบิ่งดูต้นนั้น สะออนของยายหลายนะ ขอพันธุ์ลาวไว้อยู่ ลาวบอกว่าเดี๋ยวลาวสิเก็บไว้ให้ว่าซั่น เบิ่งดูนะ เตี้ยคักเตี้ย เตี้ยอีหลี ออนซอนลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู ป๊าด สะออน อยู่สวนหน้าบ้านลาวก็สิมีหลายต้นเด้ ลาวปลูกไว้หน้าบ้านเพิ่น ปลูกไว้หน้าบ้านคุณยายน้อม ลาวปลูกไว้นะ เลยไปขอลาวมาตำซั่นเด้ นี่บักม่วงลาวก็กำลังใหญ่ สิได้กินแล้ว พี่น้องเอ้ย สะออนเนาะ สิหาไปปลูกไว้หน้าบ้านเจ้าของอยู่ แต่ว่าดินหน้าบ้านสิดีคือดินเพิ่นบ่บุ ดินหน้าบ้านมันเป็นดินเหนียวเนาะ นี่ดินลาวดีดี มันเป็นดินร่วน ปลูกหยังก็ได้กิน พี่น้องเอ้ย นำบ้านนอกเฮา สะออน สะออน เบิ่งดู มีแต่ใบ เปิดลูก เปิดใบออก ลูกเต็มต้น นั่นน่ะ เห็นบ่นั่น เยอะแยะ กินบ่หมด